นี่ค่ะครีมได้จอย
ซื้อมาจากไหนจ๊ะ
เซเว่นอีเลฟเว่น
ฮะ
เดี๋ยวเรามาแกะกันดู
โอ้แกะเลยค่ะ แกะได้ไหมคะ แกะได้ไหมอ่ะ
ต้องมีกาว
อ๋อมันมีกาวเหรอคะลูกว้าวแข็งแรงมากอ๋ออันนี้เราจะมาลุ้นของเล่นกันก่อนเหรอคะ นี่ว่าจะได้ของเล่นเป็นอะไรนะ ว้าวอะไรเอ่ย
ยานอวกาศ
โอ้ยานอวกาศเหรอคะโอ้ เป็นยานอวกาศค่ะเพื่อนๆทีนี้เราก็มาแกะดูช็อกโกแลตเลยค่ะ
เดี๋ยวดูไฟข้อมือก่อนว่ามีอะไรบ้าง
อ๋อเขาเรียกว่าข้อมูลเหรอคะ
ใช่ไปข้อมือ
คำแนะนำเหรอ
ไม่ใช่ไปข้อมือ ไม่ใช่
ไหนเป็นยังไงอ่ะ
เขาบอกว่าต้อง ให้ กระโดด ให้เอายาน
อ๋อให้เอายาน
ให้กระโดดสูง
อ๋ออ๋อเหรอ
ถึง
อ๋อถ้าเป็นยานต้องกระโดดด้วยเหรอ
ใช่
อ๋อได้มาค่ะเป็นยานค่ะ
ถ้าเป็นหมุนอย่างนี้มันเขาจะลอย
อ๋อถ้าเป็นอย่างนี้คือจะลอยเพื่อนๆเข้าใจไหมคะ ตอนนี้แม่เริ่มงงค่ะโอเคค่ะไม่เป็นไรค่ะปล่อยยานไปก่อนทีนี้เราก็จะ มาทานช็อกโกแลตกันนะคะ ช็อกโกแลตจากขนม
มีได้จอ
Kinder Joy ค่ะอันนี้ใครซื้อให้คะเนี่ย
หนูเอง
หนูไปซื้อมาแล้วเหรอคะอ๋อค่ะลองชิมรสชาติสิคะว่าเป็นยังไงรสชาติเป็นยังไงคะ
อะไร
อ๋ออร่อยคำใหญ่ๆอ้ำดูสิ ว้าว รสชาติเป็นไง เอาไม่เห็นเงยหน้าเงยตาเลยอ่ะ
อะไร
อร่อยโอ้อร่อยชำแบบชิมคำใหญ่ๆให้ป้าๆน้าๆดูก่อน ทานเด็กๆทานแล้วก็ต้อง
ลงไป
แปรงฟันไหมคะอ๋อถ้าเราไม่แปรงฟันมันจะเป็นยังไงคะ
หมู
ฟันผุอ๋อค่ะขนมนะคะช็อกโกแลตขนมหวานที่มีส่วนผสมของน้ำตาลเยอะๆเด็กๆทานได้ค่ะทานแต่พอดีหรือพอประมาณแล้วก็ดื่มน้ำเปล่าตามเยอะๆด้วยนะคะและที่สำคัญที่สุดก็คือ
แปลฟัน
เราต้องแปรงฟันด้วยค่ะโอเคค่ะ Kinder Joy อร่อยมากๆเลยทานแล้วอย่าลืมแปรงฟันด้วยนะจ๊ะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย